ผู้กำกับประสาทพรมานะ
นี่อยู่หน้ากล้องด้วยเป็นไง
ครับ ด้านล่างจุดธูปเทียนได้เลยนะครับ Namo tassa bhagavato sammā tiye uṇṇacando yutto yathā tattho cāturaṃ sāvake ovāda puṇṇamiyaṃ tasmiñca santi pāde parinibbuto guṇehi ime sakkāre dukkha. วันนี้มาประจวบ วันมาฆปุณณมี เพ็ญเก้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น
Sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno.
แค่นี้เป็นเพียนอยู่
Ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo
โอ้โห น้าเขียวแน่นอน อย่าหอบเลย น้าเขียวอย่าหอบ
ตรงขึ้น 15 ค่ำเพ็ญเดือน 3 มาฆปุณณมี เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ให้พระอรหันต์จำนวน 1,250 องค์ ได้ฟังเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้น วันนี้เลยตั้งเป็นวันมาฆปุณณมี ฉะนั้นญาติโยมตั้งแต่เช้าของวัดบางพลี ญาติโยมมากันเป็นจำนวนมาก มารักษาศีล มาทำบุญใส่บาตร แล้วก็นั่งสมาธิ เป็นเวลาพอสมควร พอในช่วงบ่ายๆ เย็นๆ ก็มีการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนก็มากันเป็นจำนวนมาก แล้วก็ยังถือโอกาสได้ขึ้นมาบนพระมหาเจดีย์นะครับ มาเวียนเทียนรอบพระมหาเจดีย์อีกสามรอบ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยจริงๆ แต่ก็มีความสุขนะครับ ฉะนั้นในวันนี้เป็นวันดี เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง ขออ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก มีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดบางพลีใหญ่กลาง มีหลวงพ่อสุริยะ มีหลวงพ่อพระนอน มีพระมหาเจดีย์ และพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ และตามที่พระครูได้บรรพชาเป็นสามเณร เป็นพระภิกษุสงฆ์ครบเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ครบ 50 ปีในการบวช ขอจงเป็นตบะเดชะปกป้องให้ญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ